เรื่องน้ำต้มใบมะละกอรักษาโรคมะเร็งย้ำกับคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับทุกฝ่ายยืนยันตรงกันว่าถ้าจะกินหรือถ้าจะเอาไปรักษาเนี่ยขอให้เป็นการรักษาทางเลือก
อืม
แปลว่าคุณต้องรักษาแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วย
อย่าทิ้งแผนปัจจุบันเด็ดขาด
และให้น้ำต้มใบมะละกอเป็นทางเลือก
ค่ะ
ทีนี้มันกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งคือต้องยอมรับว่าอยู่ในสังคมไทยมานานนะครับเรื่องนี้ แต่คุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เฟคนิวส์ สืบเนื่องจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ย้อนไป ยี่สิบสี่ ธันวาคมคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีไปให้สัมภาษณ์ในรายการ เอ็น บี ที แล้วไปยืนยันว่า น้ำต้มใบมะละกอรักษามะเร็งหายจริงและมีการยกตัวอย่างเป็นสิบคนเลยตูน คือคุณสมศักดิ์เนี่ยเอาชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรของคนที่รักษาด้วยน้ำใบมะละกอแล้วมันหายจากมะเร็ง เอามายืนยันแล้วแขกรับเชิญที่อยู่ในรายการเนี่ยซ้ายมือคือท่านที่รักษาหายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วหาย
ค่ะ
แล้วขวามือเป็นคุณหมอแล้วเอามายืนยันในรายการเลยว่า ต้มใบมะละกอกินแล้ว หายจากมะเร็งจริง
คืบหน้าของการที่ใช้ น้ำต้มใบมะละกอเรา ได้เห็นพัฒนาการของผู้คนที่ใช้น้ำต้มใบมะละกอในขณะนี้เนี่ยที่มีรายชื่อในมือผมเนี่ยสิบเอ็ดคนนะมีเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อซักถามได้ผู้ป่วย ลำไส้และขึ้นไปถึงปอด โดย แผ่นเอ็กซเรย์ซึ่งคุณหมอยืนยันว่านั่นแหละคือ สารมะเร็งที่มีอยู่เต็มตัวแต่ว่าวันนี้ก็เขาแปดปีแล้วหลังจากวันนั้นก็ยังแข็งแรงไปไหนมาไหนตรวจแล้ว ที่ปอดไม่มี เชื้อมะเร็งแล้วครับขอบคุณครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมขออนุญาตเอาบางช่วงบางตอนในรายการ เอ็น บี ที เพราะถ้าเอาทั้งหมดโอ้โหเลยฮะร้องโอ้โหเลยเพราะว่าในรายการเนี่ยสอนถึงขั้นวิธีต้มเลยตูน
ค่ะ
ต้องเอาอย่างนี้นะสับหั่นหั่นอย่างนี้ต้มอย่างนี้ระดับน้ำต้องเท่านี้นะแล้วกินอย่างนี้อย่างนี้นะสอนโดยฝั่งซ้ายเนี่ยฮะคนที่กินมาแล้ว
อืม
แล้วก็ยืนยันโดยฝั่งขวาก็คือคุณหมอว่าอ่ะมันรักษาหายอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้อยู่ในสังคมไทยมานานสถาบันมะเร็งฮะก็ออกมาชี้แจงว่า ใบมะละกอรักษามะเร็ง คือเฟคนิวส์นี่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมโรคมะเร็ง ออกข่าวกันในทำนองมะเร็งระยะสุดท้ายรักษาหายด้วยการต้มใบมะละกอดื่มกินนั้นถือเป็นข่าวปลอมไม่เป็นความจริง ประกอบกับอาจารย์เจษฎาก็ก็ออกมาเหมือนกันว่าเออมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันเป็นข่าวปลอมนะไม่เป็นความจริงนะ ทีนี้คุณผู้ชมครับ ล่าสุดวันนี้เลยฮะ คุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันอีกครั้ง ไม่ปลอมฮะ คุณสมศักดิ์บอกอย่างนี้ครับ ขอยืนยันว่า มันมีผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ซึ่งเป็นผู้ใช้จริง และเขามีผลตรวจทางการแพทย์มายืนยันว่ารักษาหายจริง
อืม
คุณสมศักดิ์บอกว่าแต่ก็ไม่แปลกใจนะถ้าหากสถาบันมะเร็งจะออกมาระบุว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง เพราะเวลานี้ข้อมูลทางวิชาการก็ยังไม่สามารถระบุแน่ชัดว่า ต้มใบมะละกอแล้วรักษามะเร็งระยะสุดท้ายได้ แต่คุณสมศักดิ์บอก บางรายงาน พบว่าน้ำต้มใบมะละกออาจมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง แต่ก็ยอมรับว่าเวลานี้มันยังไม่มีการศึกษาในระดับคนหรือสัตว์ทดลอง นี่คือสิ่งที่ คุณสมศักดิ์บอก มันมีรายงานแต่ยังไม่ได้ทดลองในคนและสัตว์ทดลอง ขอให้เอาประเด็นนี้มาถกเถียงกัน ประโยชน์จะได้เกิดกับพี่น้องประชาชน ในฐานะที่ผมกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข ก็คงต้องเดินหน้าผลักดันให้มีการวิจัยเรื่องนี้
โอ้นี่เพิ่งกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ
วันนี้บอกอย่างนี้เลยว่าผมดูแลสาธารณสุขอยู่ละ
ผลักดันเลย
เพราะฉะนั้นผมจะผลักดันให้มีการวิจัยเรื่องนี้เพื่อให้ผลมันออกมาชัดเจน เพราะถ้าหากน้ำต้มใบมะละกอทำให้ทางวิชาการยืนยันได้ว่ารักษาได้จริงเมื่อไหร่ ประโยชน์ตกที่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ประหยัดค่ารักษาได้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้เนี่ยคุณสมศักดิ์ยังบอกด้วยนะฮะอ่ะหน้าต่อไป หน้าต่อไปทีมงาน ถึงแม้ในประเทศไทยจะยังไม่ไม่มีข้อมูลทางวิชาการรองรับ แต่ขณะนี้นี่ ที่ญี่ปุ่นเขาจดสิทธิบัตรแล้ว เรื่องใบมะละกอมีฤทธิ์ต้านมะเร็งหลายชนิดและมีความปลอดภัยสูงแล้วดังนั้นเราจะเอาข้อมูลทางวิชาการของญี่ปุ่นมาร่วมในการศึกษาวิจัยด้วย นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้น คุณสมศักดิ์ยืนยัน หลายครั้งมากเลยในในในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะฮะว่า คือมันไม่ใช่เฟคนิวและมันมีคนที่รักษาแล้วหายจริงเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราย้ำอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวสามมิติเนี่ยคุณธีรุตนิมโรธรรมก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำสกู๊ปเรื่องนี้เคยออกสามมิติไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะสกู๊ปนี้ก็เพิ่งออกไปนะฮะเมื่อวานนี้เอง คือคุณธีรุตเนี่ยไปสัมภาษณ์ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดยผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกดรเภสัชกรหญิงผกากรองขวัญข้าว พูดตรงกันในหลายส่วนนะครับกับทางคุณสมศักดิ์ครับบอกว่า คือที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นความรู้ที่ต่อยอดมาจากองค์ความรู้ของชนเผ่าอบอริจินในออสเตรเลียเลย คือมันมีงานวิจัยออกมาในทำนองว่าชนเผ่าอบอริจินเนี่ยเขาเอาไปบำรุงเกล็ดเลือดรักษามารักษาไข้เลือดออก มีข้อมูลทดลองบางส่วนจริงแต่เป็นการทดลองในหลอดทดลองอันนี้ก็ต้องย้ำนะเหมือนกับที่คุณสมศักดิ์บอกอะ ทดลองในหลอดทดลองเนี่ย พบว่ามันมีฤทธิ์ยับยั้งการแบ่งตัวและต้านมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งช่องปากมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมาก แต่มันยังไม่มีการทดสอบในมนุษย์ มันจึงสรุปได้ว่ายังไม่มีงานวิจัยใดบนโลกที่ชี้ชัดได้ว่าใบมะละกอมีคุณสมบัติรักษาโรคมะเร็งได้จริง
องค์ความรู้พื้นบ้านเนี่ยเรายังไม่พบว่ามีการใช้ใบมะละกอในเรื่องของ การไปรักษามะเร็งแต่ว่ามีการใช้กันในช่วงระยะ ห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพอลองย้อนกลับไปเนี่ยก็มีการใช้แบบดั้งเดิมในชาวอบอริจินนะคะที่เป็นชนพื้นเมืองในออสเตรเลียเนี่ยนะคะแล้วก็นำมาสู่การศึกษาวิจัย ในหลอดทดลองว่าทั้งตัวน้ำต้มของใบมะละกอแล้วก็ สารสกัด นะคะรวมทั้งน้ำคั้นจากใบเนี่ย มีฤทธิ์ต้านมะเร็งแต่ว่ายังเป็นในระดับหลอดทดลองพิจารณาเรื่องความปลอดภัยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ขอให้ผู้ป่วยใช้ศึกษาข้อมูลและติดตามความปลอดภัยของตัวเองประสบการณ์ของพวกเรากว่าสิบปีเนี่ย ไม่ได้มีผู้ป่วยคนใดนะคะที่ใช้สมุนไพรเพียงอย่างเดียวเขามีวิธีการดูแลสุขภาพอื่นๆร่วมด้วยโดยเฉพาะเรื่องอาหารการปฏิบัติตัวการทำสมาธิแล้วก็ใช้การรักษาแบบแผนปัจจุบันร่วมกันไป
ประโยคสุดท้ายสำคัญมากเลยครับซึ่งทุกท่านพูดตรงกันแม้กระทั่งคุณสมศักดิ์ด้วยนะนั่นก็คือก็ขอให้แนวทางหลักเนี่ยคือการรักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบัน
ค่ะ
หาหมออยู่ก็อย่าหยุด
อืม
ก็รักษาตามแพทย์แผนปัจจุบัน และถ้าจะใช้ใบมะละกอเอ้าไปปรึกษากับแพทย์ทางเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นแพทย์ทางเลือกร่วมไปด้วยได้ แต่แพทย์ปัจจุบันต้องเป็นหลักในการรักษา ย้ำตรงนี้กับคุณผู้ชมนะครับโอ้โหวันนี้คนแชร์กันเยอะเลยเพราะคุณสมศักดิ์แกโอ้โหคือกลายเป็นพาดหัวเลยอะไม่จริงไม่ใช่ข่าวปลอมรักษาหายจริงต่างหาก
อืม